สวัสดีค่ะ ปริดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ มี Pick a Card สนุกๆมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณกำลังคิดถึง เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างณเวลานี้นะคะเริ่มเลยFour of Wands แปดไม้ The Moon รู้สึกยังไงใช่ไหมคะ เขาก็ยังรู้สึกถึงความมั่นคงที่มีต่อคุณนะคะ Four of Wands อยากพัฒนาอยากสานต่อ อยากมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แต่ตอนนี้นะเหมือนกับเขาเองก็ยังมีเรื่องไม่สบายใจ หรืออาจจะมีเรื่องเครียดกังวล หรืออาจจะเป็นความไม่มั่นใจในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ พวกคุณมีโอกาสที่จะสานต่อและพัฒนาความรักความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอน แล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามอย่างแน่นอนนะคะ และมาดูกันว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกว่าอะไร Within the next few months นะคะ ไกลๆละเดือนหน้านะ recovery นะคะ recovery นะคะ พร้อมทั้งเป็น helpful people นะคะ อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ความรักในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์เก่าๆ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอเคยพบกันมาแล้ว แล้วมันจำเป็นจะต้องแยกห่างถอยกันออกไปนะ แต่ไม่ช้าไม่นานนี้นะ within the next few months มันจะมีการ recovery คือการกลับมานะคะ เพื่อพบเจอเพื่อสานสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นการพูดคุยกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ หรือคนรอบข้างคุณนะคะ เอาใจช่วยและยังคงลุ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะ ปริดาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้และขอให้ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ได้ประสบพบกับความสำเร็จความสุขนะ เดินทางบนเส้นทางของความรักกันอย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้นะ ปริดาพยากรณ์ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ